คุณตรีชฎาบอกว่า หากนางสาวทิพานันทำหน้าที่ทีมโฆษกรัฐบาลได้ดีไม่บกพร่องเหมือนกับโฆษกคนอื่นๆแถลงข่าวที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคงจะดีแล้วก็คุ้มค่ากับภาษีของพี่น้องประชาชนมากกว่านี้แต่ประโยคที่นางสาวทิพานันพยายามจะสื่อเพื่อเอาใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะกลายเป็นภาพจำที่ติดตาว่าการทำหน้าที่รองโฆษกรัฐบาลครั้งสุดท้ายผลงานที่เห็นเป็นประจักษ์ก็คือการสรรเสริญเยินยอพลเอกประยุทธ์เท่านั้นใช่หรือไม่รองโฆษกพรรคเพื่อไทยยังบอกด้วยว่านะคะนางสาวทิพานันเนี่ยอย่าพยายามกล่าวหาผู้อื่นว่าโกงเพราะว่าการโกงที่แย่ที่สุดก็คือการโกงอำนาจจากประชาชนใช่หรือไม่การที่พลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารนางสาวทิพานันคิดว่าเป็นการปล้นอำนาจหรือไม่การรัฐประหารมีความผิดฐานกบฏมีโทษสูงสุดถึงการประหารชีวิตหากไม่มีความผิดจะเขียนนิรโทษกรรมทำไมซึ่งการรัฐประหารก็คือต้นทุนของความขัดแย้งในหลายปีที่ผ่าน